เอาละครับวันนี้พบกับเกม Attack on Titan นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้ดูกันในโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ นี่ผมทำภารกิจได้ถึงภารกิจที่ 5 อยู่เลยนะครับ ผมยังไม่ค่อยเล่นเป็นเท่าไหร่ มาเล่นด่านแรกๆกันเลยดีกว่า นี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวนะครับ นี่ครับมันก็จะสอนให้เราเลื่อน เราก็ทำตามไป ให้กดดูแผนที่ นี่ครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างมันเหมือน ในคอมนะครับ นิดนึง อ่านไปกดแท็บ การเคลื่อนไหว เดี๋ยวให้ดูแก๊สแล้วก็เลือด ของเรา เหมือนว่าจะให้เราใช้ นี่ครับ นี่คือการวิ่งกด นี่เราต้องใช้แก๊สให้หมดครับ ทำภารกิจ เราก็กดเติมแก๊ส นี่ครับ แต่ต้องรอให้แก๊สหมดก่อนถึงจะเติมได้ แล้วก็ ทำการฆ่าไททัน นี่ครับ ดูตามแผนที่ เขาจะบอก ไปแล้วครับไปแล้วเจอไททันแล้วครับ นั่นไททันอยู่นู่น นี่แค่เป็นภารกิจเฉยๆนะครับเขาจะจับให้เราไว้อยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่ภารกิจนี่ มันจะออกมาเป็นอิสระเลย ฟันไปที่ตรงขาครับ ไปที่ตรงขา แล้วก็ฟัน อ๋อไม่ใช่ฟันสิ แค่มาตรงข้างๆนี่ เอา กดได้ยังไงยังไม่ได้อีกล่ะ นี่ เราจะให้ไปที่ขา แต่ว่ายังไม่ให้ฟันนะครับ โอ้ให้เราใต้ขา โอ้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยชิน โอเค จะวิ่ง คือเคลื่อนที่ไปเรื่อยครับ อ๋อเอาไปจุดสีเขียวก่อน ผมก็ ไม่ได้เล่นมานาน ลองมาเล่นกันอีกครั้ง ก็ลืมๆไปมั่ง ออกมาแล้ว กด เตรียมครับ มาเลยครับ เราลองมาเล่นกันดีกว่า ฆ่าไททันทั้งสองตัว เจอแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย โอ้โห <laughs> เอฟเฟกต์ใช้ได้ เจอท่านแล้วไปที่เขามันก่อน มันจะไม่เหมือนในคอมนะครับ ในโทรศัพท์นี้ต้องฟันขาทุกครั้งเลย แล้วก็ฆ่ามัน อีกตัว นะครับ เล่นๆแบบสลับ ยัง ใจเย็นสิ เลื่อนไป ไปที่ขามัน แล้วก็ฟัน ปัง ลงแล้วครับ อันนี้ก็เป็นช่องโอกาสของเรา แล้วก็ฟันเลย เอา ปฏิโท หาโอกาสดีๆก่อน เอา อ๋อ แก๊สหมด จะเพิ่งยืนนะไททัน ข้าจะไปปราบเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ แป๊บนึง เฟล เอ้าไม่ฟันนะ อะไร นี่ครับฟันเสร็จแล้ว ฟืบฟืบ <coughs> เราจะมาเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วก็ ทำต่อเลยครับ ครับอันที่สองที่เราต้องต่อกัน ต่ออันดับที่สองเลย สคิปไปเลยดีกว่า <coughs> มาแล้วครับด่านที่สอง แค่ตัวเดียวเอง เดี๋ยวนะ เฮ้ย จะปี๊บ จุ้ย เจอเขาแล้วครับไททัน หายลงแล้ว เสร็จโอกาสเรา นี่ครับเล่นแบบง่ายๆมาก เอาแล้วครับ นี่ครับเคารพฟึบ ผมก็ขอจบ การถ่าย เพียงเท่านี้ ครับ ก็ค่อนข้างเล่นง่ายอยู่ ที่ครับผมหาตัวนี้ไม่เจอเลย อ๋อผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ